สวัสดีค่ะ พบกับเหมือนฝันในสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกไปเริ่มกันที่โรงเรียนหอวังกันก่อนค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนดร.พัชรพงษ์ตรีเทพาก็ได้มีการจัดงานวันเครือข่ายผู้ปกครองนะคะ ก็เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองของนักเรียนกับคุณครูค่ะ งานนี้เขามีการแสดงของผู้ปกครองในแต่ละชั้นด้วยนะคะ ดูสิคะนักแสดงแต่ละท่านนี้ไม่ใช่มีแค่คุณพ่อคุณแม่เท่านั้นนะคะ แต่มากันหมดเลยค่ะ คุณป้าคุณย่าคุณยายมากันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ก็เพื่อจะหารายได้เข้าโรงเรียนค่ะ นอกจากนี้เขาก็มีการประกวดขวัญใจเครือข่ายนะคะ กติกามีอยู่ว่าใครได้รับช่อดอกไม้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปค่ะ แต่ว่างานนี้ดอกกุหลาบที่เตรียมมามีไม่พอ เขาเลยต้องมีการประมูลกันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ช่อสุดท้ายก็เป็นของผู้ปกครองชั้นม.2 ประมูลไปในราคา 9,000 บาทนะคะ รางวัลขวัญใจก็เลยตกเป็นของท่านนี้แหละค่ะ ก็คว้าสายสะพายขวัญใจเครือข่ายผู้ปกครองไปครอง
Okay. Yeah.
เครือข่ายผู้ปกครองก็จะทำหน้าที่นะคะในการช่วยกวดขันดูแลวินัยของเด็กทุกคนค่ะ ไม่ใช่แค่เด็กที่อยู่ในปกครองเท่านั้นนะคะ